คันนี้ก็เป็นเพลงโคราชนะครับปิดท้ายรายการเป็นช่วงสุดท้าย ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมทางไลฟ์สดนะครับที่นี่แม้ว่าดีเก่งดอกเนอดีกาด เองมาเล่นเพลงโคราชดอกนาน้องเอ๋ยนกน้อยน้องเอ๋ยว่ากันดีกว่า
อาเชียใช้ชายใช้ชาย
ไอ้ครั้นจะเล่นแต่ลูกทุ่งเดี๋ยวมันจะยุ่งเดทูลหัวเล่นเพลงโคราชกันดีกว่าไอ้เองก็คนดีกัน
อาเชียใช้ชาย
จักจะมีชาวบ้านใหม่บ้านไพรบ้านเม็ดพอแต่กินข้าวต้มเสร็จก็บ้านใครบ้านมัน ใครบ้านมันหาคนอยู่โมไม่มีเนื้อไม่ให้บ้านมืน ไม่น่าเลี้ยงข้าวต้มเลย บ้านนาเมยเป็นไหนก็เป็นเถิดเราก็เกิดมาเป็นไทยโมเพลงก็เล่นไปคุยเธอให้เป็นแถว ไม่คนรัดคนเร่ง คนไหนอยู่เฝ้าโมเพลงทุกคนแล้วขอให้พี่น้องนี่ถูกเลขหมดทุกคน เลยคนไหนกลับบ้านก่อนก็ให้เขียดไปเขียดมาเนี่ย
เรามาเลยกันในงานบุญที่นี่โนจะขอถาม ดอกนาอุดม ในการบุญ ให้พี่คอยบอกเล่านะพระเจ้าพระคุณโนไม่ใช่จะว่าในการบ้าการใบ พี่น้องทำบุญทางไหนบุญไม่ลงทนได้บาปญาติพี่น้องก็มองอย่าทราบมีได้พี่ยาได้ไป อีพ่อเอวบางพี่ก็คงมีได้โบบ ได้ โบยลูกหลานทำบุญให้พ่อตาให้แม่เส พ่ออ่อนแม่ตวน
อย่าพุ่ม
อย่าพุ่ม
แม่สว่าง
แม่สว่างในวันนี้กุศลจะมีให้ไม่หม่อมชาวประชาก็ห่มลมไม่หมายมากมายมาย ก็หาเพลงเรามาเล่นโรงแล้วอานิสงส์ จะได้เท่าไรโนไอรังแคเป็นเพลเรือรังก็เอาขี้เถ้า โร
ไอ้รังแคเป็นเพเรือรังเขาเอาขี้เถ้าโรยบุญจะได้32กับ32กันให้ฟังฉันอีหลุยถ้วย ยังมาถามตัวเราว่าบุญจะได้เท่าไร แต่ซื้อของทำเมาทำข้าวทำมูลทำบุญไม่ได้บุญจะทำยี่แม่มันทำไม แม่มันทำไมมึงก็ทั้งถามมาเนื้อแม่ให้ทำเมิน ทำมาเมื่อแย่ดงต้องดักไม่ต้องพลักต้องดุลลูกหลานทำบุญ คนตายนี่บุญต้องได้ บุญจะได้หรือไม่ได้อยู่ก็ใจเจตนา ลูกหลานเจตนาหลาย ก็ต้องได้ น้อมบุญหลายแต่ว่าคนไหนกลับก่อนหมอเพลงโคราชไม่ค่อยได้บุญ เลย ได้คือกันแต่ได้ไม่เต็มนะ ได้ไม่เต็มได้ขาดขาด
ได้แบบเว้นวรรคนะพี่ <laughs> ได้แบบเว้นวรรคได้ไม่เต็ม
เอาอีก
ไปแทงให้รู้เอาแทงตรงไหนพี่น้องแทงเด้อ
มึงไม่ต้องแทงแล้วเขาจะให้มึงเขย่า แล้วให้กำนะแล้วให้ตะปัญญาแทงให้มึงเขย่าแล้วให้ปัญญาสีต่ำ ผ่าล่างเอียวเดียว
โอ้ยเตะเลย ว่าพี่บอกว่า ลูกหลานทำบุญให้ปู่ย่าตายายก็ได้บุญที่นี่ฉันอยากรู้ ดอกนาอุดม คนที่มาช่วยเขาช่วยเงินช่วยทองเขาของนะเขาช่วยมีทั้งแม่ทั้งพ่อให้มาล่อมาใช้
ไทยไทยเล่นไม่ไหว
เขาช่วยมาช่วยยาเดนาคือกระรอกพนวดโรนคือคนเขางอกขึ้นมากระระกระไร มากระระกระไรจงให้บอกมากระเอาแต่อย่าทำคือกะเอา กะ เรอ บางคนนะฟักพักมะเขือพริกปลาปลาเกลือมาเข้าสวนจงเก็บซ้ำเนาเรามาให้ด่วนทั้งข้าวสุกและข้าวสาร ด้านหลอดคนช่วยหุงข้าวเตากระทะคนยกโรงเพลงจะได้ไม่ว่า กุศลนั้นถ้าบอกมาได้ฉันจะให้แอบนอนแต่มือแกอย่าซน เนอ
ยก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  เอ้ยดอกนี้ดอกนาน้องเอ้ยมืออย่าสนเนื้อ
ให้นอนเฉยๆ
แม่ครัวนี่อันนี้ทรงจะได้สี ให้ฟังพี่เนื้อน้อยเอ้ยพี่จะเล่ากันนางไม่ให้สนอินสนนำ
เสียใจ
คนยกลงเพลงสี่เศร้าอานิสงส์จะได้ต่อกล่าว40คนยกลงเพลงสี่เศร้าอานิสงส์ได้ต่อกล่าว40ตอกแล้วก็รับลิบเลยไม่ลุกมาสี่ซ้ำลุกมาสี่ซ้ำอานิสงส์นี่เขาสูงเนื้อไม่ให้เอ้ยที่ใจ
ใช่
นอสี สิ้น แม่ครัวหัวหม้อนี่ได้5คนหุงข้าวเตากระทะนี่ได้6ฟืนก็หากระทะก็ยกเขาแบ่งให้ไม่ได้หัว กระสมก้างน้อยกี่สงสารแต่แม่ครัวครัวมี เขาบอกว่าบุญได้น้อยกลัวเพราะบาปกรรมตอนหมู่แก่ห่วงเด็กน้อยกิน ห่วงแหละเห็นลูกหลานคนอื่นมายืนดูความมีในไล่แฮะไปไกลๆหากินหาปัดกูจะไปเลี้ยงแขกเลี้ยงคนว่าพอลูกหลานเจ้าของมายืนดูตะกี้อยากนายมันนี่ลูกห่อห่อห่อวะ ฉันว่าแต่แม่ครัวบ้านฉันดอกเด้อไม่ได้ว่าแม่ฉันไม่ได้ว่าแม่ครัวทุ่งใหญ่ดอกเด้อ
แม่ครัวน้องพูดมากนี่ว่าแก ว่าพี่บอกว่า คนช่วยก็ได้บุญแม่ครัวก็ได้บุญคนหุงข้าวเตากระทะก็ได้บุญคุณยกโรงเพลงก็ได้บุญ
คุณหุงข้าวกระทะนี่ได้บุญดา หุงข้าวกระทะ ได้บุญดา บุญหุงข้าวกระทะ ได้บุญด้วย แต่ถ้าตอกเราหุงข้าวดิบไม่ได้บุญ เด้อนะ
ว่าที่นี่ฉันอยากรู้ว่าได้บุญนะได้วันไหน
ไม่รู้ไม่เคยทำ
ตลอดทั้ง กำนันสมุทรนี่ก็เป็นเจ้าภาพ ตลอดทั้งพี่น้องทุกคนที่นั่งเฝ้าผู้ใหญ่ทองสานี่ก็นับว่าเป็นเจ้าภาพ
เป็นผู้นำหมู่บ้าน
เป็นผู้นำหมู่บ้านก็เป็นเจ้าภาพด้วย จะได้รับบุญมาไรแกก็นั่งฟังอยู่คงอยากรู้วันแน่ กุศลจะได้ในตอนนี้หรือจะมีในตอนหลังพระอาจารย์ท่านยังนั่งอยู่นอนมาตอนแหล นอนมาตอนแหลอย่าเชื่อแช่มาตอนเราเหมือนอย่างเขาต้มมาเรา ขับต่อ รอ จับหัวใหม่ไกลทำเลสนเมสนมุนพี่น้องทำบุญต้องได้บุญพระมักผลกุศลมี กุศลจะผ่านมาวันไหนหรือว่าจะได้ รับวันนี้ถ้าโบกไม่ได้เดี๋ยวให้คำนับกราบทุกวัน
ถ้าบอกไม่ได้เดี๋ยวให้คำนับกราบทุกวันเนอบุญจะได้ตอนที่กรวดน้ำยาตวนปูอ่อนยาพุ่มปัสว่างพ่อใหญ่ตาแม่ใหญ่เส บุญจะได้ตอนกรวดน้ำให้ฟังฉันจะเล่าเธอ ที่จะเล่ากันก็นางเรื่องการทำบุญแน่ พอพระยะถาวะเรวหาปุราปุริปุเรนติสารังเอวะเมวะอินมโตจังว่า พอเสร็จแล้วญาติโยมพี่น้องก็กรวดน้ำสาธุขอให้บุญนี้ถึงพ่อแม่พี่น้องของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปเด้อ พอพระยะถาเสร็จก็ให้พรสัพพีตีโยมตกวัดหามไปโรงพยาบาลไม่ทัน พอเสร็จแล้วก็เอาน้ำนี่ไปเทรดต้นไม้ บางคนไม่เข้าใจว่าไปเทรดต้นไม้นี่น้ำหวังให้ต้นไม้เจริญเติบโตไม่ใช่ คือเอาน้ำที่กวดนี่ฝากกับพระแม่ธรณีเอาขึ้นไปให้วิญญาณพระสังคนตาย ครับและนี่สาวๆได้ไรหัวไม่คุณกุยกระเป๋าตุ้งเปี้ยเลย เนี่ยมาไงนะฉันพอมาไงนะฉันเห็นน้ำอัดลมแต่3 ขวด เบี่ยงมาปังอีก ถึงทำบุญวันนี้ไปชาติหน้าก็มีขี้ขาตามหลังทั้งสนมและคุณนางก็ตามเลี้ยวตามเล เลี้ยวตามเลพากันแห่ตามเลี้ยวมันยังหนึ่งเอ้ยข้อเหนียว ตามมาเลยฉันบอกไปไม่ได้ดนบุญกุศลก็ได้ดา อุทิศให้แม่แสพ่อตาเกิดชาติใหม่ก็ได้ดี ทำบุญในวันนี้คนตายต้องได้ ในวันนี้ นอนก็เมียถ้าอยากให้สนุกต้องตอนกลางวัน เอามามันมีนิทานเล่ากำนันไม่ใช่ว่าผมจะตับปะโรขึ้นดอก มันมีนิทานเล่าไอ้เรื่องลำเมียกลางวันเนี่ย ยายแมทยืนอยู่ฟังจะเล่ายายแมทยืนอยู่กับผัวผัวยืนอยู่หลังยายแมทยายแมทเห็นยายหมวงเดินมาก็ถามอีหมวงว่าอีหมวงมึงมาแต่ไหนวะยายหมวงก็บอกยายแมทว่ากูมาแต่เผาศพไอ้เมือง พอยายแมทรู้ว่าตาเมืองตายยายแมทก็ถามยายหมวงว่าไอ้เมืองเป็นไรยังตายอีหมวงวะ ยายหมวงก็เลยบอกยายแมทว่าโอ้มันร่ำเมียกลางวันเลยฟ้าผ่ามันตายว่ะ ยายแมทพอได้ยินตาเมืองว่าร่ำเมียกลางวันฟ้าผ่าตายยายแมทหันหลังควักมาที่นาผัวที่ยืนอยู่ทางหลังไอ้ก้นคุกนี่ก็จะวันไหนแหละ มันมีนิทานเล่ามาแต่
เออเนาะ <laughs> กล่อมเมียกลางวันฝ่าผ่าตาย
ตาย
ระวังเด้อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ว่าอุดมบอกว่าทำบุญให้ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ที่ตายไป ต้องได้บุญแต่ว่าได้ตอนกรวดน้ำ
แม่น
กรวดน้ำแล้วก็อุทิศไปให้
แม่น
ชื่อนามสกุล
แม่น
อุทิศให้ให้แม่ธรณีฝากไปให้ ว่ากรวดน้ำก็กรวดกันนี่แล้ววิญญาณผีจะไปอยู่ไอ้กันไหน
กูจะรู้นี่กูไม่เคยตาย
ไม่อยากโยอย่างอยู่นอกอยากรู้ไอ้อย่างใหญ่ประตัวฉันนี่มันโง่ฟังละโศกานานา
อาทียาไทยไทยเล่นไว้ไว้กูหิวนอน ตรงนี้ไปสักแก้วอีก
ฟังละโศกานาละวิญญาณคนตายไปเป็นหมู่คนที่อยู่ก็เป็นไม้ขอให้แก่แก้ไขเราฉันมาพอตาเป็นมันนะมาพอตาเป็นมันละเป็นว่าละเป็นเมื่อฉันไม่มองไอ้เป็นเบื่อ เป็นเนื้อแม่นะ แต่คนนอนไม่ใช่นั่งตัวของนางไม่ใช่นายวิญญาณยาวิญญาณปู่ไปอยู่กันไหนสงสัยมานานไม่ใช่น้อย เห็นกรวดน้ำอีกมีนาพอจบคำแล้วเทน้ำมาให้มันย้อยว่าแต่เขาโยดใส่กอยา ให้รากมัน เย็น
ว่ามันเย็นคือตายแล้วก็คือไปสองอย่างไม่ไปสวรรค์ก็ไปนรก แม่ผมตกจะบอกให้รู้เห็นนะ พี่จะเล่ากันก็ยิงแม่ให้มันกลัวเอ้ยมันยาน ตายแล้วก็มีอยู่สองอย่างตายแล้วไปนรกตายแล้วไปสวรรค์ตายแล้วก็ได้เกิดตายแล้วไม่ได้เกิดนะโยมนะ คือตายแล้วก็ได้เกิดบางทีไม่ได้เกิดมึงก็ตูดเติดเติดคือก็คนเคยได้กันนะคนเคยได้กันตายแล้วก็ได้เกิดนะไม่ให้ได้กัน ได้ เกณฑ์นะ ผูกทักไม้เช่นไม้เทนไม้ที บางทีก็ไปสวรรค์ฉิมพลีแม่งามโฉมหรือนางไม่เชื่อ บางทีก็ไปนรกมาทุกภูมิ จะเล่า คนภูมิอยู่เยื่อเยื่อเยื่อถ้ามึงอยากตกนรก มึงก็ปรำก็เสียปัญญาทั่วเนื้อเย็น เย็น ที่ตกนรกนี่เพราะว่ามึงไปรำผัวเขามึงก็จะตกนรก
ฉันนึกว่าแต่นาแค่ไม่ไทยแค่ทีปล่อยให้นารุก คิดไปคนละอย่างเนาะ ว่าพอเรา ละเนอพอข้าฉันไม่คิดพอปั่นว่าพี่เอ้ยพอเยว คนไปหรือไปลั่นซบเผื่อว่าวิญญาณพ่อตาวิญญาณพ่อแม่เส ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วลูกหลานทำบุญส่งไปให้จะได้รับไหมพ่อคุณ
ก็ได้แล้วว่าไม่ได้ที่ทำทำไม
ยิ่งเพื่อนก็เนี่ยสาไกสาใหม่สาเก่าจะได้รับบุญไม่เล่าพอคนงามสกรรมสกุล งามสกรรมสกุลสาราสากายมิเสมาสาคาย หนอสา เกยแต่คนนอนไม่ใช่นางตัวของนาง แต่พระแจ้งชัยโจจะชายจดชายจำจะได้รับบุญกุศลที่ลูกหลานทำส่งไปให้ไม่ชายจาง ทำบุญให้คนไปสวรรค์เขาทำกัน อย่างไรว่าหรือน้ำมันบืนไหลขึ้นสวรรค์ไปได้อย่างไร เว้ย
อย่างไรเว้ยก็อย่างที่เรากวดน้ำแล้วฝากไปก็พระแม่ธรณีแล้วเอาส่งต่อให้ยมบาล แล้วก็ส่งต่อให้วิญญาณนี่ละเว้ย พี่จะเล่า กันน้องไม่รายว่องลายเวียว ไม่ทีดนทีดาวไอ้ดงจะเล่าทุกทีดาตอนกูบวชเป็นพระกุรเมชีทีเดียว ที่ทีเดียวนะที่เราทุกทีดานกน้อยแก้วตา
จังไรนะเนี่ย
ฟังสักที เด้อคือชวนแม่ชีที่วรำนี่คือว่ากินเหล้าก็แม่ชีทีเดียว
โอ้นึกว่าไอ้แนวนี้
<laughs> แย่ดงว่าดักไม่ว่าพลักว่าดุลกวดน้ำส่งผลบุญขึ้นสู่แดนเทวดา อีนางเอ้ยทำบุญให้พ่อให้แม่ จะเล่าก็แก่ต้องได้บุญนา ยิ่งมึงให้กำนันสักทีหนึ่งมึงก็ได้บุญ เนื้อเป็นบุญมหากุศลยิ่งใหญ่เลยเด็กอีนางไม่ต้องทายที่หนึ่งไม่ต้อง หวังสิ่งตอบแทน อ้าว ก็นี่เดี๋ยวยายน้อย หมอเพลงก็น้อยคนนั่งก็น้อย คุณนายกำนันท่านเข้าใจอยู่หลักการแสดงท่านไม่เคยคิดอะไรดอกเป็นการกระเซ้าเย้าแย่เนาะพี่น้อยเนาะ พี่น้อยบอกเสียทองเท่าผัวกูไม่ยอมเสียผัวให้ใครเสียทองเท่าหัวกูไม่ยอมเสียผัวให้ใครเดี๋ยวนี้คุณนายน้อยเป็นคนสมัยใหม่มีทองเท่าหัวมึงเอาผัวกูไปเลย กูเบื่อพอทนแล้ว มีแต่ซองช่วยงานเต็มหลังตู้เย็น มีอะไรก็มีแต่กำนันกำนันกินเลี้ยงโต๊ะจีนอะไรก็กำนันเงินอะไรขาดทุนก็กำนันบอกซองอะไรก็กำนันไม่เชื่อมึงไปดูหลังตู้เย็นบ้านกำนันมีแต่ซองพเนินเทินทึกสำนี่ กูเคยเห็นแล้ว
แม่นจิน <laughs> แม่นนี่วะ
ไม่ใช่ อันนี้มาด้วยความรักความผูกพัน
โอ้มาด้วยความรักความผูกพัน เดี๋ยวเราก็จะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งมอบพิเศษสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ตอนนี้ช่วงสุดท้ายแล้วจ้ะ
นางร้องเพลง
สายวิญญาณรักแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ถึงพ่อแม่จะจากไปลูกหลานยังคิดถึง ยังมีลืม มองดูภาพถ่ายแล้วก็คิดถึงพ่อแม่ เป็นตัวแทนของลูก พ่อตาแม่แต่ลูกพ่ออ่อนแม่ตวนทุกคนเด้อเพลงเนี่ย ของอุดมโชคชัยนะครับถ้าท่านอยากได้ทีมงานของอุดมโชคชัยต้องโทรมาที่เบอร์ 0898643200 นะครับขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเล่าสู่ผ่าน YouTube นะครับ เจ้าภาพอยากได้เพลงโคราชไม่ว่าจะเป็นเพลงโคราช4คนธรรมดาพื้นเมืองเพลงโคราชย้อนยุคเพลงโคราชซิ่งนะครับเพลงโคราชประกอบอิเล็กโทนระบบไฟแสงสีเวทีลอยมีทุกอย่างนะครับรำวงย้อนยุคก็มีนะครับ ก็โทรมาติดต่อกันแต่เนิ่นๆนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ